สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็ยังอยู่ที่การถากนะครับ อยู่ที่งานถากไม้อยู่นะครับ เป็นการถากด้ามมีดนะครับ มีดที่จะใช้นะครับก็จะมี ตัวนี้เป็น แก้มเท่านะครับ เป็น กลีบบัวแก้มเท่าหรือคอนแบกนั่นแหละนะครับ เราจะเห็นได้ว่าหน้าคมมันจะบางมากนะครับ หน้าคมมันจะบางมาก เพราะว่าถ้าหน้าคมไม่บางเนี่ย มันจะไม่สามารถ ถากไม้ในลักษณะ ที่จะนำเสนอต่อไปนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่กินไม้นะครับ ก็มันจะมีสองเล่มนะครับ ตัวนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ ข้อเปรียบเทียบระหว่าง ตัวนี้คมซ้ายนะครับ ตัวนี้คมซ้าย ตัวนี้เป็นแก้มเท่านะครับ แต่ก็เป็นแต่เป็นแก้มเท่าที่บางนะครับ ในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนพื้นที่ตรงนี้ตรงโค้งนี่แหละนะครับ ตรงโค้งไม่ใช่ตรงเหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่ตรงเหลี่ยมสองข้าง แต่เป็นตรงกลางนะครับ ในการถากพื้นที่ตรงกลางเนี่ย เราจะใช้ลักษณะการถากลักษณะของการ แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมติว่าเราเราถากไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราฟันเข้าไปอย่างนี้มันก็จะกินเข้าไปอย่างนี้นะครับ เป็นมันมันจะเป็นพื้นที่ที่ถากยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเวลาเหวี่ยงมีดเนี่ยเราเราจะต้องเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงลักษณะนี้ แล้วก็แล้วก็สะบัดข้อนิดนึงนะครับสะบัดข้อนิดนึงก็คือมันมันเหวี่ยงในช่วงนี้ไม่ได้เพราะมันติดใช่ไหมครับ มันติดตรงนี้ไม่ได้เราก็ต้องเหวี่ยงด้านนอกเหวี่ยงด้านนอกแล้วก็ม้วนเอานะครับ แล้วอีกกรณีที่สองก็คือหลังจากเรามาถึงพื้นที่ตรงนี้แล้ว เราจะใช้ลักษณะอย่างนี้แทนนะ เราจะเราจะเหวี่ยงอย่างนี้ไม่ได้ละเราเราใช้ลักษณะอย่างนี้แทน ซึ่งเราจะเห็นท่าทางลักษณะการใช้มีดอย่างเงี้ย ใน คนเฒ่าคนแก่ที่ใช้เวลาสร้างงานนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเบื้องต้นก็เอาเหลี่ยมมันออกก่อนนะครับ เหลี่ยมข้างออกก่อน นี่คืออารมณ์ของคอนแวคแก้มเท่านะครับ จะเห็นว่ามันจะใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกับคอนแวคไอ้เจ้าตัวซ้ายขวานะครับ ลักษณะของการกินไม้จะใกล้เคียงกันนะ ฝั่งนี้บ้างนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราใช้ลักษณะนี้แทน เมื่อเราดูในส่วนพื้นที่ใกล้ๆนะครับ เราจะเห็นการต่อของรอยมีดนะครับ เราจะเห็นการต่อของรอยมีด อ่ะแล้วทีนี้ดูตรงกลางบ้างนะครับ ตรงกลาง พอตรงกลางปุ๊บ เห็นไหมครับพอเงื้อมแล้วผมจะเริ่มตวัดนะครับ พอมาถึงพื้นที่ตรงนี้ปุ๊บมัน มันง้างไม่ได้ละนะครับพอมันง้างไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้เอานะครับ ก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้เอานะครับ ถ้าสมมุติเราดูในลักษณะที่มันมี ขี้ไม้กีดขวางนะครับเราก็จะเห็นการทำงานของคมในลักษณะนี้ ก็คือมันจะเป็นลักษณะของการต่อรอยเดิมนะครับ เป็นลักษณะการต่อรอยเดิม ลงไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือการใช้พื้นที่ตรงนี้ ในการทำงานของมีดนะครับ เรามาดูในส่วนของเจ้าตัว ซ้ายนะครับ พอถึงซ้ายปุ๊บนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ในการเกาะไม้ได้เยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับมันจะสามารถเฉียงเฉียงได้นะครับ ในขณะที่ตัวนี้จะเฉียงไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ นะครับในขณะที่ตัวนี้จะเฉียงเฉียงองศานี้ไม่ได้นะครับต้องต้องงัดนิดหนึ่งนะครับ ต้องงัดนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ไอ้เจ้าตัวนี้มันเฉียงได้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้มันจะเฉียงได้นะครับแล้วก็ทำงานในลักษณะเดียวกันได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะไม่ฟันก็ได้เราจะใช้ลักษณะกระแทกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลักษณะการกระแทกเบาๆนะครับ นี้เราจะเห็นท่าทางการใช้ลักษณะนี้ตามคนเฒ่าคนแก่ทั่วไป เวลาสร้างงานนะครับ ก็คือมันจะใช้ในลักษณะของกรณีที่เก็บพื้นผิวให้เรียบนะครับ เก็บพื้นผิวให้เรียบไม่ให้มีไม่ให้มีรอยมีดนะครับในขั้นตอนของการเก็บละเอียด ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับท่าทางการใช้มีด ลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่คือรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งในการใช้มีด นะครับของคนเฒ่าคนแก่ในการสร้างงานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ